สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สาธารณะที่มีมุมมองจากคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ผ้าทอลายน้ำไหล เป็นผ้าทอที่สะท้อนเอกลักษณ์ของชาวไทลื้อ วันนี้นิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ลงพื้นที่พูดคุยกับกลุ่มสตรีทอผ้าจังหวัดน่าน ที่ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ เราไปติดตามได้จากนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ค่ะ
น่าน ดินแดนแห่งอารยธรรมอันหลากหลาย เมืองที่เล่าขานกันว่าไม่ตั้งใจจะมาไม่ถึง การเดินทางของผมเริ่มต้นจากวัดภูมินทร์ สถาปัตยกรรมอันงดงามแห่งเมืองน่าน ภาพของย่าม่านและหญิงสาวที่ปรากฏบนผนังนี้ มีสิ่งหนึ่งทำให้ผมสะดุดตาคือ ซิ่น หรือผ้าทอที่พลิ้วไหว ทำให้ชวนคิดว่า ผ้าซิ่นที่ปรากฏบนกายของสาวเหล่านี้ในอดีต ยังคงดำรงอยู่คู่กับคนน่าน เฉกเช่นที่ผ่านมาหรือไม่ ลวดลายที่ถักทอมีเรื่องราวสืบสานต่อเนื่องอย่างไร ผมจึงเดินทางไปสอบถามข้อมูลจากจุดที่น่าจะคลายข้อสงสัยเบื้องต้นได้
ผ้าลายน้ำไหลที่เปิ่นทอมือเลยเนาะ
ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทำให้ผมทราบว่า ซิ่นที่เห็นบนจิตรกรรมฝาผนังเรียกว่า ซิ่นลายน้ำไหล มีแหล่งการทออยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลท่าวังผา จังหวัดน่าน เป็นกลุ่มทอซิ่นลายน้ำไหลกลุ่มไทลื้อ ที่มีการรวมตัวกันอย่างยาวนาน ชื่อกลุ่มจันสมการทอ ผมจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของผ้าซิ่นลายน้ำไหล
จะบอกว่าลายน้ำไหลนี่คือลายจกหรือล่วงอีนะคะ จกนี่ทำไมถึงจกก็คือ จกเข้าไป แล้วก็สอดฝ้ายเข้าไปแล้วก็เอาจะมาล่วงเข้าไปแล้วมาเกาะกันนี่นะคะ
นอกจากกลุ่มจันสมการทอแล้ว แหล่งศึกษาผ้าซิ่นลายน้ำไหลของจังหวัดน่านอีกแหล่งหนึ่งที่ได้รับการบอกเล่ามาคือ กลุ่มชมรมแม่หญิงน่านนุ่งซิ่น ที่คุ้มเจ้าฟองคำ ในตัวเมืองน่าน
เก่านะเจ้ามันก็จะเป็นลายน้ำไหลธรรมดา ผ้าก็จะเป็นผ้าฝ้ายหนาๆ เวลาใส่มันจะมีมีความรู้สึกว่าร้อน ณ ปัจจุบันนี้ก็ได้ปรับปรุงแล้วก็ได้ยะคิดค้นผ้าที่มันเบาขึ้นมา โดยปกตินะเจ้าผ้าทั่วไปก็จะจะใส่กันอยู่แล้ว ถ้าสำหรับคนเมืองน่าน โดยเฉพาะหน่วยราชการก็อย่างก็อีเปิ้นก็โรงเรียน นักเรียนนักศึกษาก็ เปิ้นก็มีระเบียบให้ใส่ทุกวันศุกร์
ในส่วนของผ้าซิ่นเนาะเจ้าที่ตังเมืองน่านอนุรักษ์เนาะเปิ้นก็โดยจังหวัดน่านร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดน่านเนาะแล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านเพื่อที่จะนำผ้าไปสู่อาเซียนเนาะเปิ้นก็เลยจัดงานขึ้นทุกปีนะเจ้าเพื่อที่จะให้คนได้รู้จักกับซิ่นเมืองน่านนะเจ้าอ่าได้เจิญจวนให้แม่หญิงเนาะที่ว่างงานทั้งหลายนะเจ้าหรือว่าจะเป็นละอ่อนนักเรียนก็ได้มาต่อผ้า
ผ้าซิ่นลายน้ำไหลจากอดีตสู่ปัจจุบัน มีการปรับตัวผ่านร้อนหนาวมากมาย เหตุใด ผ้าซิ่นลายน้ำไหลยังคงอยู่ และกำลังก้าวไกลถึงขนาดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับอาเซียนและนานาประเทศ คำตอบที่ผมได้รับจากการเดินทางมาถึงน่าน เมืองที่ไม่ตั้งใจจะมาไม่ถึงแห่งนี้คือ ลายน้ำไหล ลายแห่งสายสัมพันธ์อันกลมเกลียวของคนท้องถิ่น ลายที่ถักทอเป็นผืนซิ่น สื่อถึงมิตรภาพ การเชื่อมโยงคนหลากกลุ่ม หลากวัฒนธรรม ที่ต่างเข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน
สาเหตุที่เรียกว่าผ้าทอลายน้ำไหล ก็เพราะลวดลายที่ออกมามีลักษณะเป็นคลื่นคล้ายขั้นบันได มองดูแล้วเหมือนสายน้ำที่กำลังไหลเป็นทางยาว แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาลวดลายและสีสันต่างๆ ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า และตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ